สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่อง TS channel นะครับ วันนี้เรามีเครื่องเสียงนะครับเป็น ซับบ็อกนะครับ พอดีลูกค้าเอามาให้ซ่อมนะครับขอบคุณ ช่างมีออดิโอซาวนะครับ ที่ เอาซับบ็อกมาให้เราซ่อมนะครับวันนี้แต่ง กายไม่ค่อยสุภาพนะครับพอดี อากาศร้อนนะครับให้เห็นแต่หน้าก็พอนะครับ เดี๋ยว ทาง YouTube จะแบนเอานะฮะ วันนี้มีซับบ็อกหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้เลยครับ อ่าทางลูกค้าบอกว่า ต่อสายผิดนะครับบวกลบ ก็เดี๋ยวค่อยแกะดูนะครับวันนี้วันนี้ยังไม่ได้แกะเลยโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมครับผม โอเคครับ นี่ ได้แล้วเดี๋ยว ต้องแกะ ฝา ก่อนนะครับดูน็อตนะครับมีน็อตตรงไหนบ้าง สังเกตดูให้ดีแล้วกัน ดูเลยครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ตัวนี้เขานิยมใช้ แบบนี้กันนะครับ ติดตั้งรถยนต์ง่ายนะครับมี power amp ในตัว ใช้งานสะดวกนะครับ แกะเลยครับ ไม่รอช้า อืม โอ้ใช่จริงๆด้วยครับ ข้างในก็ มี นี่ทรานซิสเตอร์นะครับสองตัว ให้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับสองโวลต์ไดโอดอยู่อยู่ตรงไหน ฟิว นี่ครับ เพื่อนจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว ถอด นี่เราเพื่อนดูนะครับ จะเห็นกันจะจะ ลำโพงออกไปก่อนนะครับ นี่บางมากครับ อ่าบางไหม อ่า บางอยู่นะครับ นี่ ซับบล็อกกี่นิ้ว ประมาณหกนิ้วครับเนี่ย ล้างไว้ก่อน อันนี้คือ ค่าขยายเสียงนะครับนี่ฮะ ในเครื่องนะครับมีแค่นี้นะครับเนี่ยแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาไล่วงจรดูนะครับว่าเป็นกับอะไรนะครับโอเคครับผม ครับเพื่อนๆ ผมลองถอดไอ้ ฟิวออกมาแล้วนะฮะ ขาดนะครับ ฟิวขาดนะครับ ไม่ขึ้นไม่ตีดไม่ตานะ ฟิวขาดนะ ฟิวตัวนี้นะครับ ขาดนะครับเพื่อนๆ เราจะลองเปลี่ยนฟิวแล้วก็ลองป้อน ไฟเข้าดูนะครับ เดี๋ยวหาฟิวตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลอง เช็คฟิวแล้วใส่ฟิวดูว่า ไฟมันขึ้นอะไรขึ้น protect อยู่ไหมอ่านี่ฟิวใช้ได้นะครับเห็นไหม ครับผม แล้วก็ใส่ไปที่เดิมมัน จริงๆถ้าแค่ฟิวขาดเขาคงไม่ยกมาหรอกครับ เพราะว่าใส่แล้วก็น่าจะขาดอีก ผมว่าผมขาดแน่เลย เดี๋ยวใส่ฟิวแล้วลองจะเช็คเอ่อ เช็คบนบอร์ดดู อ่ะ แค่นี้ก็พอละ พอไหม บวกโอเคไฟมา ไฟมาบวกบวกเข้าฟิวฟิวออกมาฝั่งนี้ ออกมานี่ ออกมาหารีโมท อืม ลบจุดนี้ ครับ เอาแล้วลองต่อไฟเข้าดูครับ โดยใช้ switching นะครับ สองโวลต์ เราใช้แค่สิบ สิบโวลต์ก็ได้ สิบ สิบเอ็ดโวลต์ก่อน เอาแค่ไฟต่ำๆไปก่อน ครับเนี่ย ปลั๊กนะครับ ใช้ไฟต่ำๆก็ได้ครับ ปรับไฟลงครับ ต้องเอาไฟสูงมากนะครับ เสียบปลั๊กเลยครับ อืม อืม เสียบปลั๊กครับ สามจุดห้าแรงไปครับ ลงหน่อย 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 แรงไป ลงหน่อย อ่ะ สิบเอ็ดพอแล้ว สิบจุดห้าได้สิบจุดสิบเอ็ดจุดแปดเยอะไปเอา เอาแค่ ลองไฟต่ำๆดูลอง ก็ลองเช็คไฟดูนะครับ อ่านี่สิบเอ็ดโวลต์เอาลงอีกสักหน่อยนะ อ่ะเอาสิบโวลต์นะสิบจุดห้า แค่นี้พอนะครับ ลบใส่ลบเลยครับ อืม ผมต้องหาอะไรต่อไม่ก็คีบตรงนี้ได้ไหมถ้าคีบมันมีหลุด คีบมีหลุด สายไฟแล้วกัน หาสายไฟก่อนนะแป๊บนึง เออ ไหนดีอะ เอานี้ก็ได้มั้ย อ่ะยืมของแม่ก่อน เอานี้มาใช้ก่อนแล้วก็ได้ครับ ระวังนะครับ เพื่อน แนะนำคนที่เอ่อไม่ชำนาญการเรื่องไฟนะครับ ไม่ควร ทำนะครับ คนที่ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับไฟ อย่าทำเด็ดขาดเลยครับ ลบ บวก อืมครับ นี่ นี่ครับเป็นบวกลบนี่คือไฟมาแล้วนะครับเนี่ย เราจิ้มไปที่เอ่อ ผ่านบวก ลบ เอาผ่านฟิวนะครับเอาแบบผ่านฟิวนะครับ อ่า ตรงนี้ลบ สองรุ่นลบ ลบกับบวก อ่า ลบ บวก บวกฝั่งนี้ อ่าเดี๋ยวเพิ่มไฟสักหน่อยหนึ่งตอนนี้ มันไฟจะไม่พออีกนิดนึง เอาสิบสองมันเดิมเขาก็ได้ เก้า เจ็ดจุดห้าอ่ะ อย่าเพิ่งแรงนะครับค่อยๆไป อ่า รีโมท ลบบวก ลบจะลบบวกจะบวก power ไหน power power บน อ่า protect บน power บน ลบ power บน protect เปิดออกโอเค เอาลองใหม่อีกทีครับ เงียบนะครับ เงียบ เงียบเลย เดี๋ยวลองต่อให้ครบวงจรเขาดูนะครับ ลบ บวกเป็นบวกนะครับ ไฟจะมานะครับเพื่อนๆ ไฟมาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต่อสายให้ครบ ผมจะเอาสองเส้นพ่วงนะครับ ไปบวกกับรีโมทนะครับ นี่ก่อน เหลือทีแล้วครับเพื่อน ตัดเอา มานะครับ ไฟเข้านะครับ ไฟเข้านะครับเพื่อนๆลำโพงมาลองได้นะฮะ ไฟเข้านะครับเดี๋ยวลำโพงมาลอง ครับ เรียนเจ้าตัวปัญหานะครับมอสเฟตนะครับ นี่ฮะ ห้าสิบ เอ็น นะครับ เอฟ หกสิบ นะครับ ไอ เอฟ ศูนย์หก นะครับ ก็ ลูกค้าต่อ ไฟ บวกลบ สลับกันนะครับ ผ่านโอดมาเลยช็อตมอสเฟตนะครับ กับเอ่อ ส่วนภาคขยายเขา อยู่ เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ คู่นะ แล้วลอง เปลี่ยนแล้วแล้วลอง ต่อไฟเข้านะครับ ลองประกอบดูนะครับฟังเสียงดูนะครับโอเคครับผม ครับหลังจากเปลี่ยนมอสเฟตแล้วนะครับเรามา test เครื่องดูนะครับ ใช้ supply นะสิบสองโวลต์นะครับตอนนี้ไฟมาแล้วนะครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับนี่อ่ะแล้วก็ ต่อไฟรีโมทกับต่อไฟสิบสองโวลต์เข้านะครับ จิ้มให้ถูกนะฮะ บวกลบนะครับเอาให้ถูกนะครับ
คนรับส่งอยู่หลังบ้าน
อ่าโอเคครับไฟมาแล้วครับ protect ไม่มีแล้วครับ protect ตัดแล้วครับ ใส่สัญญาณ ของ Input นะครับ ครับ ครับผม อันนี้ High L Right ครับผม โอเคครับ ดังนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่เป็นเกต โอ้ นี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เบส ครับผม โอเคครับอ่าเสียงผมลดไว้นะครับถ้าจะเอาดังก็ ในคอมพิวเตอร์ผมลดไว้นะครับ สะเทือนนะครับ คือ ผ่านครับเพื่อนๆ โอเคครับผมเดี๋ยว ขันน็อตให้ลูกค้านะครับเพื่อที่จะไม่ยึดติดกับ รถยนต์นะครับ โอเคเดี๋ยวขอจบคลิป เพียงเท่านี้ ครับผม สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย